แล้วแล้วเกมได้ไปไหม ไม่รู้มันไม่ได้บอก
นี่วิ่งหนีพ้นเหรอ
แบงค์มานะแบงค์มาพอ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 
ชอยหมันเขี้ยว
พอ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 
เอาโทรศัพท์กลับไปคุยด้วย อ่านี่ไปโทรหาเมียไป
นั่งลง
ไปไปนั่ง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไป นั่งลงอย่าดูเลยไปนั่งลงไป
ไปดีๆเถอะพี่
ไป
ไอ้เหี้ยคิดว่าหนีแล้วโพสต์
ไป
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
วิ่งเด็ด วิ่งเด็ดนั่งลง
ขโมยแก๊สบ้าน
นี่ไม่นั่งบนหรอกนั่งล่างนั่งล่าง นั่งล่างนั่งไว้ นั่งลง
แล้ว
บอกให้นั่งลงนั่งบนถือไฟวิ่งหนีทัน นั่งไปล่าง
เอามากี่ครั้งเลย
นั่งไปเฉย นั่งลงเฉย
นั่งลงนั่งลงเฉย
นั่งลง
นั่งลงไม่ต้องลุกปล่อยนั่งลงไป
วิ่งไม่ถนัดลองแจวิ่งไม่ถนัด
คือภายในผมนี่ได้ไหม
ต้องแล้ว
มันผิดได้ยังไง
ฮะ
มันแรง
ก็มึงดื้อ
อยากโดนเองอ่ะ ทำเองอ่ะ
ทำผิดแล้ว
บ้า
ยอมแพ้
เสื้อ
โอ้โหเสื้อกูดิ
รองเท้าหายเลย
พอแล้วอย่าไปทำมัน นี่มันเองมันเข้าไปวิ่ง
วิ่งครับ
ซอยห้าเลยซอยห้าเลยเยอะรถดูแรง ติดละเอียดด้วยกับ
กิจกรรมฝาผนังเลยกู
นั่งลงไปนั่งลงนั่งลงนั่งเฉยนั่งเฉย นั่งเฉย
นะเดี๋ยวครับ
น้ำมานะอยู่หนีเลยที่อยู่กัน
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายครับ อ๋อ เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวเลี้ยวซ้าย
รถที่ แก๊สนี่
ตีตามที่รอนไป
ให้ยามตายก่อน
เลี้ยงตั้งอยู่
ป้าเคยเห็นแล้วนะ
ไม่ได้
เอา เสื้อมึง
แม่นาฬิกาใส่เป๋าด้วยนาฬิกา
ดูเวลา
มันวิ่งออกไม่ได้เราเพราะในซอยหมู่บ้านเรามันออกได้ทางเดียว
มีมีกุญแจล็อกอ่ะไปลุก
มาลุกมาไปไปเลย
เดินมาเอารถมา
มาแล้ว
ได้มีสถานรอรอ
รอเนี่ย
อ๋อสามศูนย์มาพอดี
ฮะ
เรียกสามศูนย์ด้วยป่ะ
อะไรนะ
เรียกสามศูนย์ด้วยป่ะ
ไม่ได้เรียก อ้าว
ใช่ใครที่ไปนู่นเลยเดี๋ยวไป
ส่งมามาส่ง
ใครนะ
เดี๋ยวมาโน่นสองคนตำรวจ
เห็นตำรวจวิ่งอ่ะ พอตำรวจมาทางนู้นวิ่งออกทางนี้
ตัวหรอก หนีทำไมรู้อยู่แล้วมันหนีไม่พ้นหรอกซอยนี้
แค่เข้ามามันก็มันก็รู้อยู่แล้วเหี้ยตรงนี้ซอยก็ทาง
ซอยตันซอยนี้ทางออกทางเดียวอยู่ยากแม่งหนีได้คือหนียาก
ยิ่งตอนคืนยิ่งหนียากเลย ตอนคืนได้เจอแน่ กลางวันก็เจอ คอยดูอยู่ทุกวันอ่ะ
ยังดีนะวินมอเตอร์ไซค์อยู่ไม่ครบนะ วินมอเตอร์ไซค์อยู่ครบมึงอ่วมคนนี้อีก
โอ้โห
นั่งทุกวันนะ
นั่งอยู่
นี่วินมอเตอร์ไซค์อยู่ไม่ครบอยู่ครบมึงอ่วมคนนี้อีก
ตอนคืนขี่รถวนดูในซอยทุกคืนไม่ต้องกลัวหรอก
ตายวินมอเตอร์ไซค์อยู่ครบถึงตายเลยเนี่ยสลบแล้วเนี่ย
น่าจะทำมาหากินให้ดี
เออ
งานอะไรก็ทำไปได้ตังค์
เออ ถังแก๊สไม่กี่บาทเลย
ที่มันได้มามันหากินกินไม่ได้นาน
พี่
เยอะแล้วด้วยอายเขาด้วย
ไอ้เปิดเปิด
แล้วพาไปด้วย
ปิดปิดปิด